ได้อะไรมาขายยาย
ต้มจืด
ต้มจืดวุ้นเส้น
เออ
ถุงอย่างใหญ่เลยนี่ยี่สิบบาท อันนี้
นั่นปลาร้าขัวสิบบาท
นี่ปลาร้าขัวใส่ไข่สิบบาท
อันนี้ต้มขาหมู
อันนี้ต้มขาหมูถุงเท่าไรนี่
ยี่สิบ
โอ้ถุงใหญ่ๆเลยยี่สิบบาทเด้อนี่พี่น้อง แกงเขียวหวานยี่สิบเหมือนกัน
เป็นยี่สิบ เออ
สูงไปเลย
โอ้ถุงเบลอเลยเนี่ย
ผักอีนุ่นก็มีเลย
ผักอีนนก็มีเด้อใครจะกินผักอีนนนี่ผักอีนนอย่างงามดูดูยอด ผักอีนนด้วย นี่ยอดอย่างงามเลยกำละเท่าไหร่นี่
กำละสิบบาท
กำละสิบบาท โอ้
งามเนาะ
กำละสิบบาทครับมาเด้อใครจะกิน ทางโน้นได้อะไรมาขาย
ฟักบัว
ผักบัว
โอ้ฟักบัวก็มีครับ ฟักบัวกำละห้าบาท
ห้าบาทเท่านั้นอืม
โอ้กำละห้าบาท
เออมันมันว่าเขาจะได้แลก
โอ้ของอย่างใหญ่เลย
เออ
เนาะ
ห้าบาทเจ้านี่หวาน
หวานนะจ๊ะ
ฟักบัวเจ้านี่หวานครับ รับประกันหวาน
บัวขาวหวาน
อร่อย ห้าบาทนานๆจะมีมาขายเด้อ
นี่เลย เนาะ
ห้าบาทโอ้กินไปเถอะครับห้าบาทกินจน ว่า
วันนี้บ่ไปบ้านโคกนะจ๊ะ
มาเด้อมาเด้อ กับข้าวกับข้าวยายยนมี แกงเขียวหวาน ต้มขาหมู ขัวปลาร้า ต้มจืด มีสามอย่าง ผักอีนูน ครับ
ยี่สิบสี่บาท
แค่นี้นะครับสวัสดีครับ
ไม่อยู่